สองสามอย่างนะครับ อันดับแรกนะครับ ตรงสี่แยกนะครับ รถ จะเยอะมากนะครับ แล้วก็ หน้าโรงเรียนนะครับ แล้วก็ตรง ทำทางเลี่ยงนะครับ ตรง เลยไฟไปสะพานนะครับ อยากเสนอนะครับ น่าจะมีไฟแดงนะครับ อันดับแรกนะครับ แล้วก็ตรงหน้าโรงเรียนนะครับ เคยคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ อยากให้เปลี่ยนเป็นที่จอดรถของโรงเรียนนะครับ เพราะว่า เวลาเลิกเรียนทุกวันนะจุดเสี่ยงมันเยอะนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ เกาะกลางถนนนะครับ ผมจะให้ปิดเลยครับ ปิดยาวนะครับ จนถึงสี่แยกทางเข้าโรงงานน้ำตาลเลยนะครับ เพราะว่าป้องกันนะครับ ชาวบ้านที่จะลัดนะครับ ลัดเลาะเข้าซอยเทศบาลนะครับ อันนี้อันตรายมากนะครับ อีกอย่างนะครับ ตรงทางเลี่ยงนะครับ พอได้เลี่ยงแล้วรถก็เร็วมากนะครับ ก็เลยให้ไฟแดงตรงเข้าสะพานน่าจะหยุดไว้เลยนะครับ ไม่ต้องปล่อยให้เลี่ยงมานะครับ เพราะว่า เขตนั้นมันรถมันจะวิ่งเร็วนะอันตรายนะครับ ก็เสนอแค่นี้ครับ
ครับ